อ่ะกลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะกับช่วงของนี้ช่วงของนี้ว่ะช่วงนี้ของเรานะฮะ
<laughs> ครับ
ช่วงนี้ของเรานั่นก็คือสนับสนุนโดย ทเวนตี้ทู เอช วาย นะคุณผู้ชมนะฮะ
ถูกต้องครับ
ทเวนตี้ทู เอช วาย ขายดีมาก
อืม
ขายดีนะฮะยอดสั่งจองเยอะมากๆเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะฮะทำไมถึงขายดีเพราะว่าหนึ่งเนี่ยราคามันต้องเข้ากับสภาวะเศรษฐกิจด้วย
ครับ
แล้วก็คุณภาพเนี่ยมันเกินราคา
อืม
มันเกินยังไงหนึ่งเขาใส่หัวเชื้อวิตซีคอลลาเจนแล้วก็ไฮยา
ครับ
รอยดำเยอะๆรอยฝ้าเยอะๆนะฮะริ้วรอยที่ขึ้นตามร่องแก้มหรือว่าบริเวณใต้ตาเนี่ยนะฮะใช้ตัวนี้ไปปกติเนี่ยเวลาเราไปฉีดฟิลเลอร์เออไปฉีดฟิลเลอร์เนี่ยมันต้องฉีดแล้วมันจะเจ็บนะฮะ
อืม อืม
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาใส่หัวเชื้อฟิลเลอร์เข้าไปแล้วนะฮะก็คือเอ้ยใส่เชื้อหัวเชื้อไฮยา
ครับ
ไม่ใช่ฟิลเลอร์นะฮะไฮใส่หัวเชื้อไฮยาในบทในในฟิลเลอร์เนี่ยมันจะเป็นไฮยานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปเติมเต็มอัตโนมัติด้วยการทา
ครับ
คุณผู้ชมเนี่ยก่อนนอนเท่านั้นไม่ต้องไปใช้กลางวันนะคะแต่ถ้าเกิดรวยก็ใช้กลางวันก็ได้
อืม ครับ
ใช้วันละห้าหยดหน้าผากจมูกแก้มคางนะฮะแล้วก็ล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็ลงตัวนี้พอมันซึมเสร็จปั๊บเนี่ยมันแห้งซึมเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมก็นอนได้เลย
อืม อืม
หรือถ้าคุณผู้ชมเนี่ยยังมีครีมของเก่ากระปุกของเก่าอยู่เนี่ยนะฮะครีมตัวเก่าๆอยู่ก็ทาทับไปได้เลยนะฮะ
ใช้ร่วมกันได้
ใช้ร่วมกันได้นะฮะ
ครับ
สิบห้าวัน
อืม
สิบห้าวันรู้เรื่องนะฮะรอยดำเยอะๆรอยฝ้าเยอะๆเนี่ยนะฮะมันจะรู้เรื่องเลยนะฮะริ้วรอยเยอะๆมันจะตื้นขึ้นนะฮะไอ้นี้เนี่ยเจ้าของก็เป็นคนใต้
ครับ
อายุหกสิบแต่ถ้าเกิดเราไม่รู้จักเขาเนี่ยเราจะนึกว่าเขาประมาณสี่สิบกว่าๆนะฮะหน้าเขาเด็กมากเลยนะฮะวันนี้
หน้าเด็กนะ
หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหมือนในห้างเราก็ไม่ขาย
เออเคาน์เตอร์แบรนด์เลย
ไม่ขายนะฮะ
ครับ
เจ็ดร้อยบาทเหมือนที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นก็ไม่ขาย
ครับ
พันหนึ่งก็ไม่ขาย
อืม
ห้าร้อยเก้าสิบวัตถุแล้วก็ไม่ขาย
ครับ
ขายเท่าไหร่ขอตัวเลขเลยค่ะ
ตัวเลขเลย หนึ่งขวด สามสิบมิลลิลิตร สามร้อยเก้าสิบ บาท
ถูกมาก
ถูกมากนะฮะ หนึ่งขวดนะฮะ
ฮะ
โปรนี้ใครอยากซื้อ หนึ่ง ขวดได้เลย เหลือ สามร้อยเก้าสิบ จาก ห้าร้อยเก้าสิบ แต่หลายคนเรียกร้องมาก เมื่อเดือนที่ผ่านมาบอกว่า
ฮะ
เมื่อไหร่จะจับโปรโมชั่นที่เป็นเซตนะ ให้เป็นเซตสุดคุ้ม
ฮะ
โปรโมชั่นพิเศษมาแล้วครับ
ฮะ
โปรโมชั่นนี้จ่าย ห้า ได้ถึง หก ครับซื้อ
ฮะ
ยี่สิบสอง เอช วาย ห้า ขวด ราคาปกติอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เราไม่ขายนะฮะ วันนี้เราให้ราคาพิเศษเลยเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาท และเราจะแถมเซรั่มไปอีก หนึ่ง ขวด
ฮะ
ห้า ได้ถึง หก จ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาท อย่าลืม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทได้ถึง หก ขวดเลยนะครับ รีบโทรเลยเบอร์นี้ครับ
ฮะ
ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า ครับ ศูนย์ แปดศ ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า รีบโทรเลย หรือว่า ไลน์ แอดก็ได้ขึ้นด้านล่างแล้วนะครับ พิมพ์ at sign ตามด้วย สองสอง เอช วาย กับ ยี่สิบสอง เอช วาย นั่นเองครับ
อ่ะคุณผู้ชมรีบโทรไปนะฮะ เพราะว่าสินค้าเขาขายดีจริงๆนะฮะ
ขายดีจริงแล้วโปรเนี่ยบอกเลยว่ามีจำนวนจำกัดอ่า
แรง เฉพาะรายการเรานะ รายการพี่เต๋านี่ถ้าเกิดสมมุติว่าสินค้ามันมันแพงมากจนเกินไปพี่ก็ไม่ไม่ไม่ขับมาไม่เอาเข้ามานะฮะ
ใช่ครับ เออ
หนึ่งมันขายไม่ได้
ครับ
สองเนี่ยคนไทยตอนนี้มันลำบากกันแล้วเราก็ต้องการให้คนไทยได้ใช้ของดีแต่ราคาไม่ต้องแพงมาก
อืม
ไม่ใช่แพงจนแบบ
โอ้โห
เจ็ดแปดพันอย่างเงี้ยมันไม่ไหวสี่พันหนึ่งก็ไม่ไหวนะฮะเอาราคาหลักร้อยเอาแพงสุดของในสินค้าในรายการก็ประมาณพันกว่าบาท
ไม่ไหว เออ อืม
แต่ว่าอันนั้นมันก็ต้องแพงเพราะคุณภาพเป็นคับแก้วจริงๆนะฮะ
ครับ
มันก็ต้องราคาสมเหตุสมผลด้วยมากันที่ข่าวบันเทิงต่อไปเลยครับ
อ่าเราไปดูคุณอ๋อมสกาวใจดีกว่าบอกว่าไม่ทนอีกแล้วครับเตรียมฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดรับเป็นเงินสดเท่านั้นนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
ไม่เอาแบบว่าคำขอโทษเป็นกระเช้าดอกไม้หรือ
กระซุปไก่
คือไก่ก็ไม่เอานะฮะ
ไม่เอา
งานนี้นะครับคุณอ๋อมสกาวใจครับออกมาเรียกร้องสะท้อนการทำงานของรัฐบาลทั้งเรื่องของการบริหารบ้านเมืองเรื่องของการจัดการโควิดนะฮะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงในการ
เออ
call out ให้กับคณะรัฐบาลเนี่ยได้รู้กันนะฮะแต่ว่างานนี้เองเนี่ยนะครับก็มีกระแสขึ้นมาโดยใน ไอ จี Story ของคุณอ๋อมครับเอาไปดูกันจากที่โพสต์ข้อความในรูปหลังจากที่มีชาวเน็ตคนหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เข้ามา
ฮะ
นี่เลยคุณแม่แสดงความคิดเห็นด้วยถ้อยคำที่โอ้โหหยาบคายด้วย
ค่ะ
ในเชิงต่อว่าเธอไงด้วยข้อความว่าพวกปากหมาสักแต่จะด่ารัฐบาลไม่ดูตัวเองบ้าง
ว่า เออ
อะไรอะไรก็โทษแต่รัฐบาล
เออ
ขี้เกียจฟังพวกปากหมาปากหอยปากเห็ก
เออ
อ่าแล้วก็สวดมนต์ด้วยนะ
ค่ะ
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อันนี้สวดให้ตัวเองก่อนที่จะได้รับหมายสาร
<laughs> อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อ่าฮะ
เออบางคนก็บอกว่าไอ้พวกโง่ทั้งหลายยังจะมาโทษนายกอีกมองดูทั่วโลกสิว่ามันเป็นเพราะอะไร
อืม อืม
ไม่เกี่ยวกับนายกเราเลยเออปากก็ดีแต่พูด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 เออให้ไปบริหารเองอะดีไหมไอ้พวกปากหมา
อืม เออ เออ
นี่คอมเมนต์กันแรงกันนะด่าเธอ
เวลาด่าปากหมาหันไปทางห้องนู้นไม่ต้องหันมาทางกู
เออ เออ แล้วบางคนบอกว่าและนายกประยุทธ์เนี่ยท่านทำดีที่สุดแล้วมีแต่พวกปากหมาเนี่ยแหละว่าท่านไม่ดี
อืม
เออคราวนี้ครับคุณอ๋อมก็ยังได้มีการโพสต์รูปอื่นๆพร้อมข้อความที่เธอโดนด่า
เออเออ
เยอะแยะมากมาย
เออ
ผลสุดท้ายเอาละจ้างานนี้คุณอ๋อมสรุปสั้นๆได้ใจความว่า
ฟ้อง
ฟ้องแน่นอนเตรียมฟ้องเกรียนแน่นอนจะมีกี่ท่านกี่ลายกี่
ค่ะ เออ
account กี่เม้นกี่โพสต์
ใช่
รวบรวมหมด
ใช่
ให้ทนายจัดการ
ค่ะ
รับเป็นเงินสดเท่านั้น
ไม่รับกระเช้าดอกไม้ไม่รับซุปไก่
เพราะอะไรเดี๋ยวนี้เขาถึงฮิตว่ารับเป็นเงินสดเท่านั้น
เขาก็เอาไปส่วนใหญ่เนี่ยน้องๆดาราหรืออย่างอ๋อมเขาฟ้องเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอาไปใช้อะไรหรอกค่ะเขาก็เอาไปใช้ชุดซื้อชุด
ครับ เออ
พี พี อี ให้บุคลากรทางการแพทย์
เออช่วยเหลือเรื่องโควิดเออ
อย่างพี่ปุ้ยเนี่ยเขาก็เอาไปซื้อเครื่องออกซิเจน
ครับ
นะคะอย่างหลายๆคนที่พี่เต๋ารู้จักมาแล้วก็ฟ้องกันเนี่ยเขาก็จะเอาไปบริจาค
เอาไปช่วยเหลือสังคม
อย่างอย่างยุ้ยญาติเยอะอย่างเงี้ย
เออ
ก็ช่วยหมา
ช่วยหมาจรจัด
หมาจรจัด
ครับ
นะคะ มีหลายคนนะคะ หลายคนถูกฟ้องแล้วเครียด
อืม
เพราะว่าเมื่อเมื่อมีตราครุฑมาติดหน้าบ้าน
ก็ตกใจ
หรือเมื่อมีหมายศาลมาแขวนอยู่หน้าบ้าน
อ่า
ก็จะตกใจ
ทำตัวไม่ถูก
เฮ้ยเป็นนี่บัตรเครดิตหรือเปล่าวะ
อุ้ยอะไรคืออะไรกันแน่
บัตรเครดิตมันต้องเป็นศาลแพ่งสิ
เออ แล้วทำไมนี่เป็นตราครุฑล่ะ
ไม่ใช่มันก็ครุฑทั้งสองสองอัน
เออ เออ
ทั้งแพ่งทั้งอาญาเป็นครุฑหมด
เออเออ
อ่ะปกติบัตรเครดิตเนี่ยมันจะต้องเป็นศาลแพ่งไม่ใช่เหรอทำไมตอนนี้เป็นคดีอาญา
เออเออ เออ อุ้ย เราไปทำอะไรกันผิดหรือเปล่า
อาญานี่คือติดคุก
เออ
เออนั่นแหละค่ะ
ก็เครียด แล้วก็มาโทษตัวเองว่าตัวเองไปทำอะไรผิดหรือเปล่า
ก็เครียด ใช่
เราไปด่าใครบ้างหรือเปล่า
นะคะ ต้องระวังนะคะเวลาเข้าไปด่าใครใน ไอ จี เขาเนี่ย
ครับ
แม้กระทั่งขึ้นด่าเขาเป็นรูปสตรอเบอรี่ดอกไม้สีทองมีความผิดทางกฎหมายหมดค่ะอยู่ที่ว่าเขาจะฟ้องหรือไม่ฟ้อง
ครับ โอ
อย่าคิดว่าตัวเองมั่นหน้ามั่นโหนกมั่นกะโหลกมั่นทุกอย่างนะคะเข้าไปด่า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 เขาเก็บเก็บแล้วคดีพวกนี้มีอายุความนับตั้งแต่วันที่รู้สิบปีค่ะ
้ ครับ อืม โอ้
เขาฟ้องเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
สมมุติว่าวันนี้โอมไม่เห็นพอสิบเกือบเกือบสิบปีผ่านไปมีคนส่งมาให้โอมดูโอมก็ฟ้องได้เลยอืมนับตั้งแต่วันที่รู้ไง
อ๋อ เออ ก็มีก็คือ
อืม
เอาง่ายๆคืออายุความก็จะมีวันหมดอายุตราบใดที่ไอ้คนที่โดนด่าคือยังมีชีวิตอยู่
ถูกต้อง ถูกต้องถ้าเขาแคปไม่ทันอย่างยุ้ยยุ้ยญาติเยอะที่เขาแคปไงเขาแคปทันไงฮะ
ครับ อืม
เข้าไปด่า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 เขาแล้วก็เข้าไปดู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 แล้วเขาเขาแคปพอเขาแคปเสร็จปั๊บเนี่ยก็โดนนะคะอย่างกรณีของทรายเจริญปุระเนี่ยเขาฟ้องเขาก็ได้กันมานะหกแสนห้าแสนสามแสนนะคะ
อืม
ก็ต้องจ่ายเขา
ครับ
นะคะถ้าไม่จ่ายก็เป็นคดีอาญาค่ะนะคะ
ก็ร้องไห้กันไป บางคนไม่มีใจก็ต้องร้องไห้ ร้องห่มร้องไห้ขอโทษ
ถูกไม่ขอโทษไม่เขาไม่บอกเขาบอกแล้วเขาไม่รับคำขอโทษ
เออ เออ
นะคะเขารับเป็นเงินสดแล้วคนพวกนี้เขาไม่ได้เอาเงินสดไปไหนหรอกค่ะเขาก็เอาไปซื้อเครื่องออกซิเจนเอาไปซื้อชุด
อ่า ครับ
พี พี อี
อ่า
เอาไปบริจาคให้หมาแมวจรจัด
ครับเอาละจากคุณอ๋อมใช่ไหม
เออ ค่ะ
ก็มีดาราอีกหนึ่งคนฟ้องเหมือนกันเกรียนคีย์บอร์ดเขาว่า list รายชื่อมาแล้ว สามสิบสอง ราย
ค่ะ
แน่นอนว่าฟ้องหมิ่นเกรียน หนึ่งล้านบาทเลยคุณแม่
ค่ะ
ก็คือสาวโฟกัสนั่นเองครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยโฟกัสได้มีการโพสต์ภาพคู่กับทนายตั้มเนี่ยฮะ ลง Facebook ส่วนตัว
ฮะ
พร้อมมีการโชว์เอกสารว่าลุยฟ้องชาวเน็ตเนี่ยที่เข้ามาคอมเมนต์ด่าเธอด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย
เออ
โดยเธอเผยว่าคิดจะด่า คิดถึงศาล คิดถึงโรงพักด้วยนะจ๊ะเตรียมเวลาและก็เตรียมเงินมาให้พร้อมนะจ๊ะ
ฮะ
เศรษฐี เศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยเออ
คิดถึงเงินในกระเป๋าด้วยนะคะ
เออ เศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยคงมีจ่ายนะจ๊ะเออ
อันนี้เขาเอาจริงนะนี่เขาเอาจริงนะคะ
ครับ ก็เลยบอกว่าซึ่งโฟกัสได้มีการเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้บอกว่าตนเนี่ยปล่อยมานานแล้วล่ะ
เออ ฮะ
เศรษฐกิจแบบนี้เลยไม่คิดว่าจะฟ้องใคร เพราะว่า
เออ
ก็เข้าใจเนาะคุณแม่เนาะเข้าใจคนบอกว่าเออฟ้องไปบางทีก็จะได้บ้างไม่ได้บ้าง ตนก็เข้าไปดูพี่ๆที่โพสต์ว่าเออตนเนี่ยรู้สึกว่าเขาคงไม่มีเงินจ่ายแหละ
ค่ะ ค่ะ
ไปส่องด้วยนะ ใครด่าเธอเข้าไปส่องแล้วอุ้ยดูจากทรงแล้ว
ค่ะ ฟ้องไปก็แค่นั้น
<laughs> ดูจากทรงแล้วบอกงี้นะไม่น่าจะมีเงินจ่าย หรือว่าเศรษฐกิจแบบนี้ก็ไม่อำนวยขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าในช่วงที่ยุคแบบนี้เนี่ยก็ยังเลือก
เออ เออ ฮะ
รู้ทั้งรู้ว่าตัวเองไม่มีเงินแต่ก็ยังเลือกที่จะไปด่า
เออ ค่ะ
เลือกที่ไปวิพากษ์วิจารณ์ด้วยถ้อยคำที่
ใครใครใครเป็นทนายให้ทนายตั้มเหรอ
หยาบคาย ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
ทนายตั้มนะฮะก็บอกว่าเนี่ยเศรษฐกิจแบบนี้รู้ทั้งรู้ก็ยังจะไปด่ายังไปว่าไปวิพากษ์วิจารณ์เขาก็ต้องลองดูสักเคสหนึ่งลองดูสักตั้งหนึ่งเชือดไก่ให้ลิงมันดู
อ๋อเหรอ เออ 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 ค่ะ
นะถ้าอยากจะไกล่เกลี่ยอย่างแรกคือต้องมาก่อน
ค่ะ
ตนอยากให้เป็นเคสตัวอย่างรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นเหมือนกันเออจะได้คิดก่อนพูดหรือว่าจะโพสต์อะไรเนี่ยนะทำให้ตัวเองเสื่อมเสียก็ต้องมีสติให้มากๆครับ
ค่ะ เลิศค่ะลูก ค่ะ คือ คือบางคนเนี่ยไม่รู้มักจะเอารูปพวกนี้ไปตัดต่อแล้วก็ไปขึ้นหน้าหน้าเว็บตัวเอง
อืม
หน้า Facebook ตัวเองหรือ ไอ จี ตัวเองแล้วให้คนเข้ามาด่า
ครับ
เหมือนสมัยโบราณที่เอาผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้มีความผิดอะไรแต่แค่สงสัยว่าเขามีชู้แล้วก็เอามาแขวนปะแขวนประจานแล้วก็ให้เอาคนเอาปาเอาหินมาปาจนกว่าเธอจะตาย
อืม ครับ
มันอย่างนั้นมันไม่ถูกต้องมันมีความผิดทางพรบคอมพิวเตอร์
อ่าฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาตัดต่อรูปเขาเอารูปเขาไปขึ้นแล้วให้คนเข้ามาด่า
ครับ
อย่างกรณีของพี่เต๋าก็มีอยู่เคสหนึ่ง
ครับ
ไม่รู้ว่าจะเอาดีอีกไหมเนี่ยเศรษฐกิจไม่ค่อยดีว่าจะฟ้องเจ๊กันอยู่เนี่ย
อืม
เอาตัดต่อรูปพี่เต๋าไปแล้วก็ให้คนเข้ามาด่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 าแล้วมีคนเข้ามาด่าว่าพี่เต๋าน่ะเป็นเป็นกะหรี่อันนี้เราต้องพูดนะคะเพราะว่ามันเป็นคำศัพท์ทางกฎหมายเลยนะคะ
เออ ครับ
บอกว่าพี่เต๋าเป็นกะหรี่อย่างเงี้ยพี่เต๋าเสียใจมาก
เออ เสียใจมาก
เพราะพี่เต๋าไม่เคยได้เงินจากการขาย
เออมันผิดพลาด
ชีวิตชีวิตกูแจกฟรีมาตลอด
อืม
กูไม่เคยขายนะคะ
ให้ฟรี
ดิฉันขอแก้ข่าว
ก็แค่ข่าว
ดิฉันไม่เคยทำธุรกิจอย่างนี้
ครับ
ดิฉันเป็นระบบบุฟเฟ่
เออ
กินฟรีค่ะ
กินฟรี
กินฟรีนาทีละบาท
ไม่อั้นด้วย
ไม่อั้น
เออ
นะคะ
แบบไม่อั้นเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็งานนี้เองเนี่ยโฟกัสก็ต้องให้ทนายตั้มเดินเรื่องแล้วล่ะนะครับทนายตั้มก็บอกว่าวันนี้เดินทางมาเพื่อฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดนะฮะที่ไปโพสต์ในกลุ่มกลุ่มข่าวกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้มีผู้คนเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนเยอะแยะมากมายจนดาราสาวได้รับความเสียหายนะครับทางผู้เสียหายก็ได้มีการรวบรวมหลักฐานและก็รายชื่อทั้งหมดไปแล้วทั้งหมดประมาณสามสิบสาม สามสิบสอง สามสิบสามคนประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะทยอยดำเนินการฟ้องต่อไปแล้วคราวนี้เองก็เห็นว่าเนี่ยมีภาพภาพหนึ่งเนี่ยที่เหมือนมีคนหนึ่งที่จะบอกว่านี่เลยผมถูกโฟกัสยื่นฟ้องหนึ่งล้านจากการแคปภาพเธอมาวิจารณ์อยากขอความช่วยเหลือทางด้านกฎหมายนะครับ
อันนั้นไม่ได้ เออนะคะอันนี้ไม่ได้เลยนะคะมีความผิดทางกฎหมายค่ะ
ครับ
ไปแคปรูปเขาต่อให้เขาเป็นบุคคลสาธารณะแต่คุณก็เหมือนกับว่าเอาเขาไปยืนแล้วก็เอาหินไอ้คนที่คิดเห็นต่างจากเขาเนี่ยเอาหินปาเขา
เออ
นะคะบางคนก็ด่าเขาแบบสะใจเมามัน
เออ
บางคนก็ด่าไปถึงพ่อถึงแม่เขา
ครับ
บางคนก็ด่าไปถึงสารพัดเขาบางคนก็ไปให้เขามีตำแหน่งเป็นตำแหน่ง
โน่นนี่นั่นต่างๆที่มันไม่ดี
สารพัดต่างๆที่มันผิดกฎหมายเขาก็ฟ้องหมดละค่ะแล้วเขาบอกว่ายังไงอ่ะ
เออ ครับ เออ เนี่ยแหละ
ผมผมถูกโฟกัสใช่ไหม
เออ
ยื่นฟ้องหนึ่งล้านดีใจด้วยค่ะ
จากการแคปภาพเธอเออแล้วก็
ดีใจด้วย
อยู่ในกลุ่มอะไรแม่
ต้องระวังต้องระวังนะคะต้องระวังมันไม่มีใครช่วยตัวเราได้นอกจากตัวเราเองค่ะคดีเนี้ย
เออ ครับ ไม่มีใครช่วยหรอกเนาะไม่มีใครอยากจะมารับปัญหาหรอก
มันไม่มีใครช่วยได้หรอกไม่มีใครมาเอาปัญหามาให้คุณหนึ่งล้านไม่มีใครบอกเออมาเอาตังค์ที่ฉันล้านหนึ่งสิจะไปจ่ายให้เขามันไม่ใช่
<laughs> เออ หรือว่าใครบอกว่ามาเดี๋ยวฉันจะช่วยเดินเรื่องให้
มันไม่มีหรอกค่ะมันไม่มีหรอกค่ะคุณก็ต้องจ่ายไม่จ่ายคุณก็มีคดีความไปถ้าเกิดคุณมีคดีเก่าอยู่แล้วคุณก็ติดคุกแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่มีคดีความศาลเมตตาคุณก็แค่รอลงอาญาแต่ถ้าเกิดคุณยังเป็นคนที่เอาโพสต์ภาพคนอื่นไปโพสต์ด่าอีกมีคดีซ้ำไปอันที่สองอีกคุณก็เตรียมนอนลาดยาววิลเลจ
ก็ไม่มีหรอกเนาะ อืม ครับ เออ หนึ่งกระทงสองกระทงสามกระทง
ไม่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  ไปแค่สองกระทงก็โดนแล้วเขาก็หิ้วเลย
โดนรวบแล้ว พาไปเลยไปพักผ่อน
ใช่เขาหิ้ว คดีแรกศาลอาจจะบอกว่ารอลงอาญาสองปีศาลเมตตา
เออฮะ ครับ
พอมีคดีที่สองยังยังยังอยู่ในระหว่างการรออาญา
เป็นยังไง อืม
แล้วผิดจริงด้วยอ่ะ
เออ
เขารวบลงข้างล่างเลยเออไม่ถึงสามสองก็โดนแล้ว
ครับ อืม สองเร็วเลย
ใช่ค่ะนะคะอมอยากโดนไหมคะ
อยากไปพักผ่อน
อยากไปพักผ่อนที่ลาดยาววิลเลจไปไหม
เออที่นั่นเป็นยังไงไม่เคยไปไหม
ที่นั่นมันก็จะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่ง
อุ้ยปฏิบัติธรรมเลยเหรออุ้ยโอชอบจังเลยธรรมะธรรมโม
ใช่ค่ะ แล้วมีแต่ผู้ชายซึ่งอมจะต้องชอบมาก
อ่าที่ปฏิบัติธรรมก็ต้องมีแต่พระสิพระก็ต้องเป็นผู้ชาย
ไม่ไม่ พระแต่นั้นพวกทุกคนโกนหัวสั้นผมสั้นหมด
เออ
มีแต่พระแต่ไม่มีเจ้าอาวาส
เออ ทำไมครับ
เพราะทุกคนเป็นเป็นหัวสั้นผมสั้นหมดเออแล้วก็ทุกคนก็จะมีการเดินจงกรม
เออ เออ
มีการสวดมนต์
อ่า
นั่นแหละค่ะ
ในทุกๆเช้า
ถูกตัวถูกต้องค่ะแล้วกินนอนเป็นเวลา
เออ อื
เออถ้าอมไปนี่เป็นดาวเลยนะ
ม เป็นดาวยังไงไหนว่ามาสิ
อุ้ยสวยๆตัวเล็กๆอย่างเงี้ยรับรองออกมานี่เดินไม่เหมือนเดิมแน่เลย
ว่า เดินแบบไหน
โอ้
อ๋อแสดงว่าตะคริวกิน
ไม่
ทำไมครับ
บาน
บาน <laughs> มีอารมณ์เบิกบาน
เปล่า
อะไรบาน
ข้างล่าง
<laughs> อุ้ยนะใครจะไปแล้วไม่ไปหรอกนะฮะเอาแค่เป็นประสบการณ์พอ
ค่ะ ค่ะไปสิ เอาไปสิ
ไม่เอา
ในนั้นน่ะหน้าตาดีๆเยอะนะ
เออมันต้องไปทำก่อคดีอะไรถึงจะเข้าไปได้
ข่มขืนแมว
อะไรคุกข่มขืนสัตว์นี่เข้าคุกเลยเหรอ
โดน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 มันมีพรบคุ้มครองสัตว์
มันต้องติดติดคุกเลยเหรอ
ติดค่ะ
แล้วใครจะฟ้องอ่ะเจ้าของเจ้าของแมว
ฮะเจ้าของแมวไง
ถ้าเป็นแมวจรจัดเป็นหมาจรจัดเหรอ
ก็มีคนฟ้องได้เพราะก็ถือว่าเป็นการกระทำชำเราสัตว์
หรอ
ใช่ นะคะ
แล้วใครมันจะไปเอาแมว
เออ
เฮ้ยเหนื่อยใจนะฮะเอาพักเบรกก่อนดีกว่า
เอาเบรกแล้วเหรอ
เบรกก่อนครับ
ทำไมเบรกเร็วจังเลยอ่ะ
อ้าวก็แม่เมาเพลินไง
เหรอคะ
เออ
อ่ะคุณผู้ชมนะอย่าลืมนะคะดิฉันไม่อยากจะพูดเยอะเพราะดิฉันเจ็บคอไม่ได้เจ็บคอ
เออ
หมายความว่าเป็นศัพท์แสลงของดิฉันนะคะไม่ได้เจ็บคอจริงๆนะคะคือตัว
ครับ
ทเวนตี้ทู เอช วาย ตัวนี้เนี่ยนะคะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นสินค้าที่เราไม่ได้ขายเอากำไรอะไรเยอะเลยเจ้าของเข้ามาเพื่อทำด้วยใจเลยนะคะ
ครับ เออดีเลย
เจ้าอื่นเนี่ยขายในห้างสรรพสินค้า หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ครับ
ขายนอกห้างพันหนึ่งแต่ถ้าเกิดขวดเล็กกว่านี้ครึ่งต่อครึ่งแล้วเหนียวด้วยมาจากญี่ปุ่นนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะคะแต่เหนียวเลยนะคะจะเจ็ดร้อยบาท
อืม
ราคาที่ก็ติดไว้ข้างกล่องเนี่ยห้าร้อยเก้าสิบ
ครับ
เราก็ไม่ขายเราบอกพี่เศรษฐกิจอย่างเงี้ยให้คนไทยได้สวยได้หล่อกันขายในราคาที่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าทุกพิเศษมากๆนะคะพิเศษ
พิเศษพิเศษ ครับ
มากๆ ราคาเท่าไหร่คะ
หนึ่งขวด สามสิบมิลลิลิตร เหลือ สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ถูกมากอืม
เออ ต้องย้ำว่า หนึ่ง ขวดโปรนี้จาก ห้าร้อยเก้าสิบ เหลือ สามร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะซื้อเป็นโปรโมชั่นเป็นเซ็ต
ค่ะ
ซื้อ ห้า ได้ถึง หก เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ซื้อนะครับ ยี่สิบสอง เอช วาย ที่อยู่ด้านหน้าผมนี้ ห้า ขวดราคาปกติอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ เราไม่ขายครับ
ค่ะ
เราให้คุณจ่ายแค่
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ได้ไป ห้า ขวด และเราแถมเซรั่มไปอีก หนึ่ง ขวดฟรีๆซื้อ
ค่ะ
ห้า ได้ถึง หก จ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบย้ำนะฮะ
ค่ะ
ห้า ได้ถึง หก หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ รีบโทรสุดคุ้มแบบนี้ เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า หรือว่า ไลน์ แอดครับ พิมพ์ at sign ตามด้วย สองสอง เอช วาย นะครับ กับ ยี่สิบสอง เอช วาย นั่นเองครับ
พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ